สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ อุ้ยเรามาต่อความสนุกกันเลยค่ะ episode ที่แล้วนั้นพระเอกนะคะในนามของตัวตนฮูน่าเออเนี่ยได้สารภาพรักกับนางเอก นางเอกก็แบบตัดสัมพันธ์เลยนะคะ ประมาณว่าต่อไปนี้ไม่ต้องพบกันอีก แล้วก็แบบถ้าพบกันเนี่ยจะทำให้เหมือนกับตัวพระเอกนะคะฮูน่าเออเนี่ยจะแบบไม่สามารถจะตัดใจได้ เพราะว่านางเอกนั้นแต่งงานแล้วนั่นเองชัดเจนมากค่ะ เอาล่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ ในใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ ความเจ็บปวด อยากจะคำราม อยากจะทุบทำลายข้าวของที่อยู่ตรงหน้าให้หมด แต่ก็รู้ว่าเป็นการดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์ เดิมทีเขาสามารถครอบครองฮูหยินได้ แต่เพราะความโง่เขลาและความดื้อรั้นของตนเองทำให้เกิดความผิดพลาด เขาเครียดแค้นตนเองอย่างยิ่ง และยิ่งเครียดแค้นเย่เจิ้นกับเจ้าหลูลี่ ดวงตาแดงก่ำโดยไม่รู้ตัว และแผ่ไอสังหารออกมาอย่างรุนแรง จู่ๆกวนซูอี้ก็ก้าวเดินอย่างรวดเร็ว ก็หยุดฝีเท้าขายลังเลอยู่สักพัก ก่อนค่อยๆหันกลับมา นั่งยืนอยู่บนทางที่ปูด้วยหินสี สองข้างทางเป็นดอกไม้หลากหลายสี บานสะพรั่งเหลาผ้าไหม และสีเขียวชอุ่มของวัดสันตาฤดู แสงแดดสาดส่อง เหนือศีรษะเกิดแสงและเงามากมาย ท่าทางบอบบางและกลิ่นอายบริสุทธิ์ ขายเสียนที่จุติยังโลกมนุษย์ ใบหน้าเยียบเย็นของนาง พันเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอ่อนโยน ประสานมือค้อมกายคารวะ ถอนหายใจกล่าวว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ได้เป็นเพราะเจ้าขาดคุณสมบัติ ไร้มารยาทและดูหมิ่นกลั่นแกล้ง แต่มาจากความจริงใจ และเจ้า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ข้าจะจดจำไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แล้วจะเก็บรักษาไว้อย่างดี อย่างไรก็ตาม ดอกไม้ร่วงโรย ใจจากลา ภูเขาและสายน้ำ ไม่มีวันมาบรรจบกัน นับแต่นี้ไป หวังว่าเจ้าจะสบายดี ถนอมตัวด้วย หลังจากผ่านไปสองชาติ ฮูนาเออเป็นบุรุษคนแรกที่รอคอยนาง เป็นห่วงนาง ตอบข้อสงสัยของนาง และทุ่มเทปกป้อง จากการกระทำที่ทำอะไรไม่ถูกของเขา แววตาที่ฉายความปรารถนา ความเลื่อมใส และความเจ็บปวดอย่างลึกล้ำ หลังจากถูกปฏิเสธ สามารถมองเห็นความตั้งใจ และความรู้สึกที่แท้จริงของเขาได้ ไฉนมิตรภาพที่ลึกซึ้งนี้ถึงได้มีค่ากับนางที่อ้างว้างเดียวดายมากเพียงนี้ทว่ามีคำกล่าวว่าพบกันแล้วก็ไม่ต่างกับไม่ได้พบทั้งที่มีใจแต่ไฉนเหมือนไม่มีใจเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดจุดจบของพวกเขามีแต่ลืมเลือนกันและกันณเจียงหูเมื่อกวนซูอี้ปฏิเสธฮั่วเซิงเจ๋อด้วยถ้อยคำเด็ดขาดแล้วก็หันหลังเดินจากไปทันที จินจืออดหันกลับไปมองไม่ได้ เห็นฮ่องเต้สองมือไพล่หลังเหนือศีรษะคือแสงแดดในวสันตฤดูแต่กลับส่องเข้าไปไม่ถึงแววตาลึกล้ำของเขา เขามองอย่างตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมิอาจควบคุมราวกับอยากจะไล่ตามไป แต่ก็จำต้องหยุดและก้าวถอยหลังราวกับกำลังต่อสู้ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด ถอยหลังก็มิอาจถอยได้ไกลเพราะกลัวจะสูญเสียเงาร่างของฮูหยิน สุดท้ายก็ยืนนิ่งไม่ไหวติงไม่แสดงสีหน้าอารมณ์ใดๆ ทำให้คนรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าอย่างลึกล้ำโดยไร้สาเหตุ ดอกไม้กลิ่นหอมและเสียงนกที่อยู่รายล้อมคล้ายจะค่อยๆขยับห่างจากเขาเขากำหมัดสองข้างแน่นดวงตาแดงก่ำเห็นได้ชัดว่ากำลังแตกสลายฉับพลันนั้นจินจือให้รู้สึกทรมานยิ่งทรมานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนฮ่องเต้ที่เป็นเช่นนี้นางก็ไม่เคยเห็นมาก่อน นางเข้าใจมาโดยตลอดว่าเขาเข้มแข็ง แม้บิดาทอดทิ้งโยนเขาเข้าไปท่ามกลางฝูงสัตว์ป่า และพี่น้องร่วมมือกันสังหารเขาแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือเขาถูกขังอยู่ในวงล้อมถึงติดปีกก็บินหนีไปไม่รอดเขาอาศัยเพียงสองมือของตนเองสังหารผู้คนและฝ่าวงล้อมของศัตรูออกมาได้หัวใจของเขาไม่เคยให้ผู้ใดเข้าไปเยือนมาก่อน แม้เจ้าจะช่วยชีวิตของเขานอกจากความซาบซึ้งและการตอบแทนคุณอย่างเหมาะสมแล้วก็ไม่มีทางที่จะได้มากไปกว่านี้ จนกระทั่งถึงยามนี้ในที่สุดจินจือถึงเข้าใจว่าตนคิดผิดเสียแล้วฮ่องเต้ไม่ใช่โลหะหรือหินจะไม่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร อีกทั้งไม่ใช่ต้นไม้ใบหญ้าที่ไร้หัวจิตหัวใจ ตรงกันข้ามในเมื่อเขาทุ่มเทจิตใจให้ก็จะลึกล้ำมากกว่าผู้ใดและเปราะบางยิ่งกว่าผู้ใดถึงเขาจะเป็นฮ่องเต้แต่ก็มีเลือดเนื้อเมื่อเห็นประกายในแววตาของฮ่องเต้ค่อยๆดับลงจินจือก็มิกล้ามองอีกและพยายามระงับความโศกเศร้าในใจเพื่อไม่ให้หูหยินสังเกตเห็น ก่อนหน้านี้นางเคยเลื่อมใสฮูหยินยิ่งนักฮูหยินเป็นสตรีที่เข้มแข็งและชาญฉลาดเรียกได้ว่าหาได้ยากในล่านี้ทว่ายามนี้นางกลับรู้สึกคับแค้นใจหากวันนี้เปลี่ยนเป็นหญิงชาวบ้านการตอบสนองจากจิตใต้สำนึกก็คือหลบหนีไปด้วยความเขินอายไม่ใช่พูดตัดเยื่อใยด้วยความสุขุมเยือกเย็นเช่นนั้นหากหนีไปแล้วฮ่องเต้จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจเช่นนี้และยังสามารถเก็บความคิดถึงเอาไว้ได้ไฉนเลยจะเหมือนยามนี้หนทางทั้งด้านหน้าและด้านหลังถูกตัดขาดแม้จะอยู่ใกล้กันแต่เสมือนอยู่ห่างสุดขอบฟ้าและเสมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง หลังจากนี้ตนสมควรจะไปที่ใดดียังต้องอยู่ที่จวนตระกูลเจ้าเพื่อคุ้มครองหูหยินอยู่หรือไม่ ขณะที่จินจือกำลังตกอยู่ในความมึนงงสับสนกลับเห็นฮูหยินหยุดฝีเท้าและลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนหันหน้ามายอบกายคารวะด้วยความเคารพเลื่อมใสสูงสุดน้ำเสียงอ่อนโยนแววตามีรอยยิ้มทว่ากลับเหมือนว่าน้ำตาจะไหลออกมาได้ทุกเมื่อ ที่แท้นางไม่ใช่ไม่รู้สึกรู้สาที่แท้นางก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจของฮ่องเต้แต่เนื่องจากพวกเขามีบุญแต่ไร้ซึ่งวาสนาต่อกันจึงมิอาจแต่งงานกันได้ก็เท่านั้น ไม่ใช่ความผิดของนางแต่เป็นโชคชะตายิ่งกว่านั้นฮ่องเต้ที่ไม่ได้สิ่งที่ร้องขอทำให้นางตกอยู่ในหายนะครั้งใหญ่จุดจบของพวกเขาเป็นสิ่งที่ฮ่องเต้เขียนด้วยตัวเองแล้วจะโทษผู้ใดได้เล่า ในใจของจินจือเจ็บปวดเพราะรู้สึกเสียใจแทนฮ่องเต้และรู้สึกเศร้าแทนฮูหยินแต่สุดท้ายก็โน้มเอียงไปทางฮูหยินมากกว่า นางดูเป็นคนเข้มแข็งแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่คนอื่นๆจะทำร้ายนางได้ตามอำเภอใจ ฮ่องเต้รู้อยู่แล้วว่าเจ้าหลูลี่เป็นคนอย่างไร ตอนนั้นก็ไม่สมควรจะผลักสตรีนางหนึ่งเข้าไปในกองเพลิงง่ายๆเขาในตอนนั้นคงจะคิดไม่ถึงเช่นกันกระมังว่า กองเพลิงนี้ไม่เพียงจะเผาผลาญฮูหยินแต่ยังเผาตนเองให้กลายเป็นเถ้าถ่านด้วยแม้แต่คำพูดอย่างดอกไม้ร่วงโรยใจจากลาภูเขาและสายน้ำไม่มีวันมาบรรจบกัน นางก็ยังเอ่ยออกมาครั้งนี้ฮ่องเต้ก็สมควรจะตัดใจได้แล้วจินจือค่อยๆเงยหน้าขึ้นเพื่อมองสีหน้าของฮ่องเต้ เห็นแววตาที่ท้อแท้หมดกำลังใจกลับมาลุกโชนอีกครั้ง สีหน้าที่เศร้าหมอง สว่างไสวอย่างรวดเร็ว เพียงครู่เดียวก็ล้อมรวมเข้ากับวสันตฤดูอันอบอุ่น แล้วเปลี่ยนเป็นดีใจและมีความสุข นี่หมายความว่าอย่างไร จินจือรู้สึกแปลกใจยิ่ง ขณะคิดใคร่ครวญฮูหยินกลับหันหลังเดินจากไปแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงได้แต่รีบเดินตามไป เมื่อออกมาไกลแล้วจู่ๆนางก็ยกมือกุมขมับ ในที่สุดก็เข้าใจสาเหตุทันที คงต้องบอกว่าฮ่องเต้เป็นคนหัวรั้นกะมัง เขาปลอบใจตนเองด้วยการฟังถ้อยคำครึ่งแรกของฮูหยินเข้าหูเท่านั้น ส่วนประโยคครึ่งหลังกลับทำเป็นมองข้ามไม่ใส่ใจ ถ้อยคำก่อนหน้านั้นของฮูหยินพูดว่าอย่างไรนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ได้เป็นเพราะเจ้าขาดคุณสมบัติ ไร้มารยาทและดูหมิ่นกลั่นแกล้ง แต่มาจากความจริงใจและความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ข้าจะจดจำไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แล้วจะเก็บรักษาไว้อย่างดี ท่าทางที่รักและทนุถนอม การปลอบที่อ่อนโยนคล้ายฉุดฮ่องเต้ที่เสมือนตกอยู่ในนรกกลับขึ้นมาบนสวรรค์อีกครั้ง คำพูดเพียงคำเดียวก็สามารถกำหนดความเป็นความตายได้ ฮูหยินมีอิทธิพลต่อฮ่องเต้มาก ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ก่อนหน้านี้เขาก็เชื่อฟังฮูหยินอยู่แล้ว ยามนี้ไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้าและความดีใจ ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของฮูหยิน ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด เช่นนั้นวันหน้าตนยังคงรับใช้อยู่ข้างกายฮูหยินได้ใช่หรือไม่ แล้วฮ่องเต้สมควรจะจัดการความสัมพันธ์ที่วุ่นวายนี้อย่างไร ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยและร่ำสุราสำเริงสำราญ จินจื้อกับยืนคุ้นคิดอยู่ด้านหลังของกวนสูอี้เงียบๆ เพื่อหนทางข้างหน้าของตนเองและเพื่ออนาคตของฮูหยิน เมื่อเห็นสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความรักลึกซึ้งของฮ่องเต้แล้ว แม้ครั้งนี้จะถูกปฏิเสธ แต่น่ากลัวว่ายังจะมีครั้งต่อไป ไม่แน่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะคิดกระทำเรื่องแย่งชิงภรรยาผู้อื่นก็เป็นได้ ระหว่างคิดฟุ้งซ่าน ไม่นานจากนั้นงานเลี้ยงในวังก็จบลงอย่างรวดเร็ว บรรดาสตรีชั้นสูงที่ไม่มีโอกาสใกล้ชิดฮ่องเต้เซิงหยวน รู้สึกเสียดายเล็กน้อย แต่ได้เพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ในวสันตฤดู ก็นับว่าไม่ได้มาเสียเที่ยวเปล่า ขณะขึ้นรถม้า จินจือก็ได้รับคำสั่งจากเบื้องบน ให้นางอยู่รับใช้ข้างกายฮูหยินต่อ และอย่าให้เจ้าหลูลี่แตะต้องนาง แม้แต่ปลายผมเส้นเดียว หากเป้าหมายของภารกิจเปลี่ยนเป็นผู้อื่น จินจือย่อมต้องปวดหัวอีกรอบเป็นแน่ มีอย่างที่ใดห้ามไม่ให้คนเขาร่วมหอเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้อง แต่ฮูหยินกลับค่อนข้างแตกต่าง ในเมื่อรู้สึกผิดหวังในตัวเจ้าหลูลี่ ย่อมไม่มีทางใจอ่อนอย่างเด็ดขาด เห็นนางอยู่ที่จวนตะวันตกอย่างถาวร และแบ่งแยกเขตแดนอย่างชัดเจน เกรงว่าคงตัดสินใจจะเป็นสามีภรรยากับเจ้าหลูลี่ เพียงในนามเท่านั้น เฮ้อ ทั้งที่ความสุขอยู่รอบกาย กลับไม่รู้ว่านั่นคือความสุข จะรู้หรือไม่ว่ามีใครบางคนกำลังอิจฉาตาร้อนอยู่ จินจือไว้อาลัยให้เจ้าหลูลี่กับฮ่องเต้เสิงหยวนเงียบๆคู่หนึ่ง ก่อนประคองกวนซูอี้ขึ้นรถม้าอย่างระมัดระวัง อย่าเพิ่งออกรถ รอท่านปู่กับท่านพ่อของข้าก่อน พอนึกถึงลูกที่ไร้วาสนาที่จะลืมตาดูโลก กวนซูอี้ก็อารมณ์ขุ่นมัว ยังไม่คิดจะกลับตระกูลเจ้า เพื่อเผชิญหน้ากับใบหน้าที่คุ้นเคย และไม่คุ้นเคยเหล่านั้น คนขับรถรับคำอย่างพินอบพิเทา ก่อนชะเง้อมองเข้าไปในวัง เนื่องจากขุนนางและสตรีในครอบครัวไม่ได้ร่วมโต๊ะเดียวกันและไม่ได้กลับพร้อมกัน โดยเหตุนี้จึงรออยู่ประมาณหนึ่งเคอถึงได้เห็นรถม้าของตระกูลกวนขับออกมาไม่เร็วไม่ช้า อีอี้ ท่านปู่ของเจ้าบอกว่าเจ้าจะต้องรออยู่หน้าประตูวังเป็นแน่ พ่อจึงรีบออกมาก่อน กวนอิ่นฉีเลิกผ้าม่านขึ้นแล้วแย้มยิ้ม กวนฉีกวงเค้นเสียงเย็นชาว่า บอกแล้วว่าให้เจ้าดื่มให้น้อยลงหน่อย อี้อี้จะได้ไม่ต้องรอนานเจ้าก็ไม่เชื่อ เป็นความผิดของลูกเองขอรับ พอลูกดื่มมากเกินควร กวนอิ่นฉีประสานมือขึ้นมาอย่างจนปัญญา ก่อนขยิบตาให้บุตรี เพื่อให้นางช่วยคลี่คลายสถานการณ์ ความคับอกคับใจที่อัดแน่น อยู่ในใจของกวนซูอี้พลันจางหาย ฟุบอยู่กับขอบหน้าต่างของรถม้า กล่าวติดตลกอยู่หลายประโยค ทำให้ผู้เฒ่าลูบหนวดแล้วหัวเราะ อารมณ์ดีขึ้น ทั้งหน้าและหลังก็เป็นรถม้าของคนในครอบครัวที่มุ่งหน้าไปยังจวนราชครู เมื่อถึงประตูข้างก็เดินไปพลางพูดคุยไปพลาง วันนี้ฮ่องเต้ทรงผิดปกติอยู่บ้าง ปลาเดี่ยวก็ขมวดพระโขนงแน่น พร้อมทอดถอนพระทัยเล่ากับทรงมีความทุกข์อย่างแสนสาหัส ปลาเดี่ยวก็เม้มพระโอษฐ์ลอบแย้มพระสวน ราวกับมีความสุขยิ่งนัก สำยังเชิญพ่อให้นั่งโต๊ะที่อยู่เบื้องพระพักตร์และยังทรงยืนกรานให้พ่อดื่มสุราเป็นเพื่อนพระองค์ จากนั้นก็เชิญท่านปู่ของเจ้าไปพูดคุย กวนอิ่นฉีขมวดคิ้วกล่าว พูดคุยเรื่องใดหรือเจ้าคะ กวนซูอี้ถามอย่างแปลกใจ กล่าวว่าไม่สมควรพระราชทานสมรสแก่เจ้าทำให้เจ้าที่เป็นหูหยินขั้นหนึ่งต้องมาสมรสกับสามัญชนที่ต้องโทษจึงทรงรู้สึกละอายต่อพ่อและท่านปู่ของเจ้าและยิ่งทรงรู้สึกละอายต่อเจ้าพอเสวยน้ำจันทร์มากขึ้นยังตรัสถามพ่อว่าต้องการราชโองการหย่าหรือไม่ กวนซูอี้กล่าวอย่างตกใจว่าสมรสพระราชทานก็เป็นพระดำริของพระองค์จะให้หย่าก็เป็นพระดำริของพระองค์ฮ่องเต้องค์นี้ช่างเป็น คุณคิดอยู่ครู่หนึ่งส่ายหน้าแล้วยิ้มช่างเป็นฮ่องเต้ถูที่ทำตามพระอารมณ์จริงๆกวนฉีกวงอดช่วยพูดแทนสิทธิ์ของตนอยู่สองสามประโยคไม่ได้ แม้เขาจะทรงเป็นฮ่องเต้ถูจริงๆและมีหลายเรื่องที่ไม่ทรงรู้ความแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ทรงมีข้อดีที่สุดอยู่3ข้อนั่นก็คือทรงยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นทรงใช้คนแล้วไม่ทรงระแวงทรงรู้ผิดแล้วทรงแก้ไขทรงรับฟังทั้งความคิดเห็นของขุนนางและความคิดเห็นของราษฎรแล้วยังทรงใช้งานเหล่าปัญญาชนที่มีฐานะยากจนและอ่อนแอ ทั้งยังทรงดำริใคร่ครวญและทรงตรวจสอบการกระทำของพระองค์เองจากนั้นก็ทรงเปลี่ยนวิธีการทันที แม้นับแต่ขึ้นครองราชย์จนถึงยามนี้จะทรงกระทำความผิดพลาดเล็กน้อยแต่ก็ทรงรีบชดใช้ได้ทันการ ตราบใดที่ทรงเพียรพยายามอย่างไม่ลดละและไม่ทรงลืมปณิธานแรกเริ่มภายภาคหน้าจะต้องเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถแห่งยุคเป็นแน่ เจ้าบอกว่าเขาทรงเป็นถูแล้วรู้ได้อย่างไรว่าจุดแข็งของเขาเหมาะสมกับคำว่าดินท่านพ่อกล่าวได้ถูกต้องกวนอินฉีก็รู้สึกเช่นเดียวกันแม้ฮ่องเต้จะทรงมีข้อบกพร่องมากมายแต่เพียง3จุดนี้ก็เพียงพอที่จะเหนือกว่าฮ่องเต้พระองค์ใดในราชวงศ์ก่อนแล้ว ตราบใดที่คำพูดของเจ้ามีเหตุผลและทำเพื่อราษฎรด้วยความจริงใจเขาก็จะทรงยอมรับฟังข้อเสนอแนะ ซึ่งแตกต่างกับผู้สูงศักดิ์และตระกูลผู้ดีที่เชิดหน้าเย่อหยิ่งเหล่านั้น พระองค์มีพระประสงค์ให้เจ้าหย่าเพราะทรงเกรงว่าจะทำให้เจ้าเสียเวลาและทำลายเกียรติของจวนราชครู กวนซูอี้กระพริบตาปิบๆคาดไม่ถึงว่าในใจของท่านปู่และท่านพ่อฮ่องเต้เซิงหยวนจะได้รับการยกย่องมากถึงเพียงนี้ จำได้ว่าชาติก่อน ยามที่เขาเพิ่งขึ้นครองราชย์ฝีมือยังอ่อนด้อยมิอาจควบคุมตระกูลขุนนางและเหล่าเชื้อพระวงศ์ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายน้อยใหญ่มากมาย แล้วลุกลามกลายเป็นการก่อกบฏ จึงสั่งให้กองกำลังทหารไปยับยั้งสถานการณ์ สังหารผู้คนไปมากมาย เรียกได้ว่าเลือดไหลนอง กระดูกขาวขุ่นผุดทั่วผืนป่า สุดท้ายก็สามารถควบคุมทั้งในและนอกราชสำนักเอาไว้ได้ ชาติเนี้ยเขาไม่เสียไพร่พลไปแม้แต่คนเดียว และยังกระจายอำนาจของมหาเสนาบดี มิหนำซ้ำยังควบคุมตระกูลขุนนาง และเหล่าเชื้อพระวงศ์ไว้ได้อีกด้วย ทำให้อำนาจของฮ่องเต้พลอยสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพราะเขาเปลี่ยนสันดานเดิม แต่เป็นเพราะเขามีที่ปรึกษาที่ดี และมีขุนนางที่มีความคิดเปิดกว้าง ท่านปู่กับท่านพ่อได้สร้างคุณูปการสำคัญที่มิอาจมองข้าม แต่คนที่ตัดสินใจก็คือเขา ดังนั้นสิ่งดีงามที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดก็ยังคงขึ้นอยู่กับเขา ฉับพลันนั้น กวนซูอี้ก็ขจัดอคติที่มีต่อฮ่องเต้เสิงหยวน เมื่อชาติก่อนไป แล้วหัวเราะเสียงแผ่วเบา ฮ่องเต้ผู้นี้ทรงเป็นคนติดดิน อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะต่อไปฮ่องเต้ก็คงต้องแสดงตัวแล้วเนาะ เพราะว่าต้องหมด part ของฮูน่าเออร์แล้ว เพราะว่าฮูน่าเออร์นั้นโดนปฏิเสธความรักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนางเอกของเราก็บอกว่าจะไม่เจอกับฮูน่าเออร์อีกแล้ว เพราะฉะนั้นพระเอกเนาะที่เป็นฮ่องเต้ก็มีอีกหนึ่งตัวตน <laughs> นั่นก็คือตัวตนที่เป็นฮ่องเต้นะคะฮัวเซิงเจ๋อก็ต้องไปเจอด้วยฐานะนี้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ